วันนี้จะทำต้มยำไก่ฮะ ไก่ที่ผมใช้ก็เป็น ไก่แก่ เป็นไก่เหนียวนะฮะ ก่อนอื่นก็ใส่ ข่าครับ รากผักชี หอมแดงทุบนะครับ ตะไคร้ซอย ก็มะขามเปียกใส่ไปเลย พอน้ำเดือดก็ใส่ไก่ลงไปฮะ ปิดฝารอเดือดครับ พยายามช้อนมันกับ ฟองออกด้วยนะฮะ มันจะได้น้ำใสๆไม่ขุ่น แล้วก็ ทำให้น่ากินด้วย เนี่ยฟองมัน ก็คือเลือดอะฮะ ต้มอาจใช้เวลาหน่อยฮะ เพราะว่ามันเป็นไก่เหนียว คราวนี้ก็มา ปรุงรสชาติครับ ใส่รสดีฮะ ซอสฝาเขียว ใส่เกลือลงไปหน่อยฮะ ซีอิ๊วขาวครับ ปิดฝารอเปื่อยฮะ ผมลืมใส่ใบมะกรูดฮะ ระหว่างนี้เราก็มา คั่วพริกครับ พริกแห้ง รอ ไก่เปื่อย คั่วสักพักนะฮะ แล้วก็เห็นว่ามัน เริ่มไม่ไหม้นิดๆก็พอฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ กรอบ ของมันเองนะครับ ปิดแก๊ส พอเริ่มเปื่อยก็พริกที่คั่วไว้ฮะ เดี๋ยวใส่ไปเลยครับ โอเค ปิดแก๊ส บีบมะนาวตามฮะ โอเค เรามาตักเสิร์ฟกัน โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำไก่เหนียว ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ